พรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทย สองพรรคใหญ่ในรัฐบาลยังงัดง้าง เล่นเกม ชิงไหวชิงพลิบกันเป็นระยะระยะ อย่างล่าสุดก็เล่นกันแรง ถึงขั้นทำให้หนูอิ๊ง แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเฉาในเรื่องที่ดินอัลไพน์สังเกตกันหรือไม่ เหตุใดจึงหยิบประเด็นนี้กันมาอีก ทั้งที่เงียบไปแล้ว นั่นก็ต้องมองกลับไปที่ต้นตอของข่าว จุดเริ่มต้นมาจากที่อยู่ดีๆ มีแหล่งข่าวจากกระทรวงมหาดไทยออกมาระบุว่าชาดาไทยเศรษฐ์ได้เซ็นก่อนจะลุกจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่กี่วัน ให้เพิกถอนที่ดินอัลไพน์กลับไปเป็นธรณีสงฆ์ตามความคิดเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาและศาล อุ๊งอิ๊งเคยถือหุ้นอัลไพน์ที่เพิ่งจะโอนไปก่อนเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งหากมีการเพิกถอนจริง ย่อมมีผลกระทบเหมือนกัน การที่มีข่าวเพิกถอนที่ดินอัลไพน์ออกมา มันก็อนุมานได้เหมือนกันว่าจงใจสะกิดอีกฝั่งให้รู้ว่าลูกสาวก็อยู่ในกำมือ สามารถให้คุณให้โทษได้ จะบีบก็ตาย จะขายก็รอด เรื่องที่ดินอัลไพน์อยู่ในอำนาจของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งขณะนี้อยู่ในการดูแลของพรรคภูมิใจไทย โดยมีเสี่ยหนูเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เมื่อเป็นเช่นนี้หลายฝ่ายจึงจับจ้องว่าเป็นเกมเขย่าจากค่ายสีน้ำเงิน และนั่นเมื่อนำไปโยงกับคำพูดสังเกตไหมล่ะของหนูอิง มันก็ชวนให้วิเคราะห์ต่อยอดแตกแขนงได้เหมือนกันว่า เจ้าตัวก็รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร นี่แทบจะเป็นครั้งแรกเลยที่หนูอิง พูดจนถูกแปลความว่ากำลังแซะใครในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ ทั้งที่ปกติจะค่อนข้างระมัดระวัง ปล่อยให้คุณพ่อสวมบทเล่นแรง ขณะที่ตัวเองสวมบทลูบหลังมากกว่า อย่างไรก็ดีข่าวที่ดินอัลไพน์ออกมาในจังหวะพอดิบพอดีกับกรณีที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพรบประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ซึ่งเป็นก้าวแรกในโปรเจกต์ยักษ์ของแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทย ซึ่งเรื่องนี้ในพรรคร่วมรัฐบาลมีแค่พรรคภูมิใจไทยที่ออกลูกอิดออด โดยหลายฝ่ายมองว่าเป็นเพราะยังไม่ได้มีส่วนเข้าไปแชร์ หรือยังเคลียร์กันไม่จบในพรรคแกนนำรัฐบาล ฉะนั้นจึงต้องออกลูกต่อรองกันเรื่อยๆ แม้ค่ายสีน้ำเงินจะมีกองกำลังทั้งในสภาสูงและสภาล่าง แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ค่อยได้ยิน เลยเป็นไปได้หรือไม่ที่ต้องออกมากระตุ้นแรงๆ เรื่องที่ดินอัลไพน์ก็มีผลในทางการเมืองกับตัวนายกรัฐมนตรีลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของทักษิณผู้นำจิตวิญญาณค่ายสีแดง เมื่อเป็นเรื่องนี้ก็เหมือนเปิดให้ต้องมาคุยกันในเรื่องที่ค้างคาไม่จบ ดิวไม่ลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาสิโน หรือแม้แต่เรื่องที่ดินเขากระโดง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ อย่างในเรื่องที่ดินเขากระโดง ในช่วงที่มีข่าวการรถไฟแห่งประเทศไทย ภายใต้กระทรวงคมนาคม ที่มีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม แกนนำพรรคเพื่อไทย เดินหน้าจะเอาที่ดินคืน ซึ่งที่ดินผืนนี้มีหลายแปลงที่ครอบครองโดยตระกูลใหญ่ในบุรีรัมย์ ก็มีข่าวทำนองเดียวกัน พอพูดสวนมาทันที นั่นคือเรื่องที่ดินอัลไพน์ที่นายกรัฐมนตรีเคยถือหุ้น ซึ่งอยู่ในกำมือของกระทรวงมหาดไทย ภายใต้การดูแลของค่ายสีน้ำเงิน หลายฝ่ายมองว่าเป็นการต่อรองยื่นหมูยื่นแมว ในลักษณะว่าถ้าการรถไฟแห่งประเทศไทยเลิกรากันไปในเรื่องเขากระโดง ทางฝั่งค่ายสีน้ำเงินก็จะไม่เล่นเรื่องนี้เหมือนกัน ฉะนั้นมันจึงถูกมองว่าค่ายสีน้ำเงินกำลังใช้เรื่องที่หนักหน่วงที่สุดของหนูอิงขึ้นมาต่อรองกับผู้นำจิตวิญญาณค่ายสีแดง ทั้งกาสิโนและเขากระโดง เรื่องนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นเหมือนเปิดท่าให้อีกฝ่ายยอมเจรจา เพราะคดีที่ดินอัลไพน์คนที่จะเซ็นเพิกถอนคือรองปลัดกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่ชาดา ซึ่งชาดาเป็นเพียงผู้มอบนโยบายเท่านั้น ถ้าค่ายสีน้ำเงินหวังน็อกเลย โดยไม่ต่อรองคงไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อ ป่านนี้คงเซ็นเพิกถอนไปแล้ว แต่นี่ยังดึงเวลา แถมอนุทินออกมาบอกว่ารองปลัดกระทรวงมหาดไทยจะเกษียณอายุในเดือนกันยายน เรื่องน่าจะจบได้ เจตนาเห็นชัดว่าตั้งใจแค่เขย่าเพื่อให้มาคุยกันในเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ